สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ออกมากลางแจ้งกลางบ้าน เนี่ยหนทางถนนหนทาง โอ้ ที่มาเทเลยพี่ คุณกัลยา หมวดก่อน เข่านะคะเนาะ มาแล้วหวยคุณกัลยา นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หันเข้าบ้านกัน บ้านพระหัตถ์ คุณกัลยามาเมื่อวานนี้ เอาเสี้ยนระย่องกับมาแล้ว โอเสี้ยนระย่องคุณบอกบุญมา ได้ทำบุญน้ำเพิ่นเตอ ผู้ใหญ่ใจบุญ สวัสดีครับ J Dang เสียงเลขแล้วฝันว่าป่าหลายหลายสองคืนแล้ว มีคนมากระซิบบอกว่าหกจะเป็นเก้า แล้ว ว่าเบิ้ล77 79 99อันนี้คือผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นไล่นี่คือความฝันครับ ขอบคุณค่ะ สิอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ J Dang เสียงเลขแล้วฝันว่าได้ป่าหลายๆสองคืนแล้ว มีคนมากระซิบบอกว่าหกจะเป็นเก้า เจ็ด แล้วว่าเบิ้ลนำมาสั่น77 79แล้วก็99เพิ่นว่านะ อันนี้คือผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ แล้วก็ นี่นะ แล้วก็วาสนาพารวยมือขึ้นขออภัยแม่นะครับหวยลาวที่บอกว่าแบบนั้นนะครับวันนี้ผมแก้มือให้สามน้อย โอเค มือขึ้นห้าน้อยเพิ่นแตก78ตรงๆเนาะเนาะ เมื่อวานนี้ห้าน้อย VIP ของวาสนาพารวย วันนี้ของคุณกัลยา ของคุณกัลยา ค่ะ รอบก่อน วันที่16ออก61ออกตัวใด61กับ96เข้าบ่1916งวดก่อนเพิ่นให้3ตัวเนาะ916เพิ่นให้16กับ19บ่เข้างวดก่อนนี่แต่ว่า2งวดที่ผ่านมานั่นเข้าตรงๆรอบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พหัส งวดนี้ วิ่งบน8 8กับหยังล่ะหึ ตาบ่เห็นหงเพิ่นก็เขียนมาตัวน้อยหน่อย ข้างล่าง4กับ5ค่ะ4กับ5 4ข้างล่างวิ่ง4กับ5 4 7 5 7 4 4หยังเนาะ โอ้ย4หยังเนาะบัดนี้เนาะ5 9 5 7 5 9 4 7โอ้ยจัก4หยังเดี๋ยวสิไปเบิ่งคักๆแล้วสิเขียนให้ แล้วก็ข้างบนวิ่ง8วิ่ง8กับหยังตาบ่เห็นหง เพิ่นเขียนมาหน่อยค่ะ53ว้ายบ่เห็นหงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาเมีย เพิ่นน่าสิเก้าเนาะมันมีเก้า
น่าสิเก้าแล้วเพราะว่า193ไหม19395
บัดนี้ตัวนี้ตัวใดบัดนี้เอา4 4 7แล้วก็4หยัง
ก็สิเป็น49ตัวเพราะว่าเขาเจ้าเด่นเก้าไหม
เพิ่นเขียนมาตัวนอนล่างนี่นี่เด่น4กับ5แต่ว่าหาบ่แม่น
เออ
เพิ่นให้4 7แล้วก็5 7 5 9อีกตัวหนึงมันหาหยัง หัวแตกคือ 57เนาะ
อันนี้ 57แม่นอันนี้57อันนี้59อันนี้ก็สิบ่แม่น47เอ้า47มันมีแล้วเนาะ
เออมันคือเลข7นี่ท่านผู้ชม
หรือ ว่าจะเป็น45หรือ
4 5ก็บ่แม่นนี่นั่นน่ะ
มันน่ะหรือ
หามันก็ชัดเจน
ว่ามันสิเป็นเก้าบ่เพราะว่าอันนี้เห็นไหมมันบ่มีเก้ามันก็ยังเป็น59ไหมหรือว่ามันน่าจะเป็น49เด้
ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ซอย
หนูว่า49ล่ะหนูว่า
ท่านผู้ชมเบิ่งซอย
เพราะว่าไอ้นั้นมันเป็น49ไหม
เป็น4 หยัง ตัวเทิงก็เป็น8หยังนะ โอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ เป็นเลข9ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
น่าจะเป็นเก้าล่ะ
เนาะ เออ4น่าสิ49เพราะว่า47 57 49 59เออแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมข้างบนก็สิเป็น83 93อ๋อเป็น9ได้ขอสรุปล่ะค่ะท่านผู้ชม สรุปว่าเด่นบน8กับ9 8 3 9 3 1 3 1 8 3 1 9 3 6 1 3 1กับ3มาทุกหม่องเนี่ย1 2 3แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนาะ เอาเป็น3 1กับ ข้างล่าง4กับ5 4 7 4 9 5 7 5 9สรุปได้เรียกว่าเป็นเลข9ค่ะเนาะ8 3 9 3แล้วก็4 7 4 5 อุ้ย47 57เอาอ่านผิดขอโทษ47 49 57 59ค่ะ คุณกัลยาในรอบนี้เนาะ ก็ใส่ที่84 85ได้94 95ได้จับคู่กันเนาะ จับคู่นอกกรอบนะคะ ก็จะเป็น มันเคยออกไหมคะ84 85 94 95นี่เพิ่นก็มาเพิ่มแล้ว นะคะ เป็นบนเป็นล่างได้ ออกแน่นอนอยู่ในนี่84บ่ออกก็ตัดทิ้งค่ะ นะ ก็จะเหลือ85นะคะแล้วก็94 95ถ้าจับตัวเด่นใส่ตัวเด่น แบบนี้เนาะมันเคยมากค่ะ เคยมาเนาะ ก็สิได้85 895ค่ะตัวนี้ก็59อยู่แล้วเนาะ59แล้วก็49ก็ได้นี่49ได้เลยนี่94 49ได้เลย สรุปแล้วว่าจะต้องเด่นตัวนี้ค่ะเนาะ นะคะ ตัวนี้สวยงามไปทั้งบนทั้งล่างได้เด้อเลขเพิ่นน่ะนะ ต้นเทียบล่างนี่ขึ้นบนบนลงล่าง นะคะ เอารวยๆแห้งไปน้ำกันเจ๊แดงก็บอกว่าเลยว่างวดนี้5จะอยู่ล่าง7อยู่บนไม่หา7บนนี่ก็ได้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ57บนนี่ก็สวยมากเลย47บนก็สวยค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณคุณกัลยาแม่กัลยานะคะ ขอบคุณมากๆเพิ่นก็อยู่ในวัย ที่ ว่า78ปีนะมา78ล่ะ เจ๊แดงรู้จักกับเพิ่นตั้งแต่70 75นะ75 70นู่น ตอนนี้ก็น่าจะ78 79แล้วเนาะ ค่ะ เสียงยังแจ้วยังเป็นเองหน่อยอยู่เสียงเพิ่นนะ สุขภาพแข็งแรงเอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สั่งซื้อครีมพร้อมสบู่ค่ะ1เซต1เซต จะสีส้มก็ได้หรือสีขาวก็ได้ระบุมานะคะหน้าหนาวแล้วบำรุงไว้ค่ะท่านผู้ชมบำรุงผิวพรรณราคาไม่แพงราคาจับต้องได้ตามท้องตลาดกับราคานี่แหละค่ะนะอันนี้600สั่งอันเดียวได้นี่ก็สั่งอันเดียวได้กล่องเดียวได้กลางคืนกลางวันสั่งมาได้นะคะแต่ทั้งชุดเนี่ยเราส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะถ้าเขามาได้สบู่ขาวกันหน้าเนียนนุ่มเนียนอ่อนกว่าไว้ค่ะ เนาะผิวชุ่มชื่นและดูอ่อนวัยผิวกระชับใบหน้าผิวชั้นนอกชั้นในจะ หดเข่าหดเข่าเลยค่ะเนาะ มันก็กระชับเข้า หน้าเจ๊แดงไงว่าหยังโรคหัวใจโรคหัวใจมันหน้าบวมนะถ้าไม่มีโรคหัวใจนี่โอ้ยหน้าบวมบ่บวมหน้าเรียวกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เป็นโรคหัวใจตื่นขึ้นมาหน้าบวมเนาะ แต่ว่าครีมนี้ช่วยได้นะกลางคืนนี้ถ้าแล้วตื่นขึ้นมาหน้าเฮาสิบ่บวมหน้าคนปกตินะ นะคะแล้วก็บำรุงสายตาด้วยตัวนี้ค่ะบำรุงสายตาฝ้าฟางตาเป็นต้อเนื้อต้อแดดต้อลมต้อกระจกกินได้ค่ะ เจ๊แดงกินกันนะมื้อนี้ คือสีเจ็บเจ็บตา นอนดึก นอนดึก2 เม็ดหลังอาหารนะคะ2 เม็ดหลังอาหาร เจ๊แดงก็กินกาแฟกับอันนั้นไปแล้ว กินกาแฟกับอัน ขนมปัง กินไปแล้วเพราะเป็นหยังกินอาหารไปแล้ว แล้วก็กินหลังอาหารเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ ตัวนี้ หลังอาหารทันทีพร้อมเขาเพราะว่าเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาได้ผลสงัดค่ะ เสื้อเจ๊แดงได้ผลจริงๆ FC หลายท่านหาย แล้ว ปวดกระดูกนะคะตามข้อต่างๆปวดเส้นบ่ฮู้ว่ามันสิหายบ่เด้อบ่น่าจะบ่หายเกี่ยวกับกระดูกทั้งนั้นเลย เพิ่นว่าปวดฟันก็ยังหายว่าซั่นเด้ว่านะ FC ว่านะ เจ๊แดงก็เพิ่งฮู้ว่าปวดฟันมันก็หาย ปวดตามคอดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดขาเข้าย่างบ่ได้นี่ก็ย่างได้ค่ะเห็นว่าสองคนย่างบ่ได้บอกเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยไปด้วยกันในวันที่1เดือนพฤศจิกาถึงจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการก็ห่วงสุขภาพดูแลสุขภาพกันเจ๊แดงก็ท่อมใจเจ้าของอยู่คือกันจะภาวนาแล้วก็ทำตัวให้ หัวใจมันบ่เมื่อยหลาย เพื่อจะสู้ไปด้วยกันกับลูกกับหลาน ลูกหลานก็กำลังเติบโตกำลังเรียนหนังสือ หาเงินส่งลูกเรียนให้มันจบให้เขามีรายได้ก่อนจังไป ช่วยแม่เขาก่อนเนาะตอนนี้ถ้าไปก่อนนี่ ก็ภาระของเดือนนี่คือสิหาบ่ไหวดอกเนาะ หาคนเดียวกิน5คนมันก็ไม่ไหวเนาะต้อง5คนให้มีรายได้หมดทุกคนครอบครัวก็เจริญค่ะครอบครัวก็สิมีเงินใส่นะคะไม่ใช่หาคนเดียวกิน5คน10คน บ่มีลืมตาอาปากได้ค่ะทุกคนต้องมีรายได้ ชีวิตมันถึงจะดีดีเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ